อมิสตี้ทัวร์
อีกแล้วลงไปข้างล่างก็ไปถามโอเปอเรเตอร์ว่า เออมีอะไรหรือเปล่าโรงแรมเนี้ยถามจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
มีอะไรไหม
ครับ
เขาก็ไม่มีไม่มีอะไร
อืม
อืม
ไม่มีจริงๆก็ถามไปถามมาแล้วก็ถามคือเอะใจแล้วเอ๊ะทำไมห้องตรงข้ามอ่ะขึ้นไปแล้วเขาเสียงดังมาก เขาบอกว่า ก็ถามบอกว่าห้องตรงข้ามอ่ะมีใครอยู่ไหมคะเอาถามแค่นี้ก่อน
อืม
มีใครอยู่ไหมไม่มีค่ะ แต่หนูขึ้นไปหนูได้ยินเสียงนะพี่
อืม
ไม่มีค่ะไม่มีใครอยู่เลย
อืม
แล้วหนูได้ยินเสียงใครล่ะไม่มีเลย
ทุกคนสามคนที่อยู่กับเราได้ยินหมดเลย
หนูได้ยินคนเดียวมั้ง
เหรอ
หนูพูดกับตัวเองอ่ะเฮ้ยทำไมเสียงดังจัง
อืม
อ๋อ
อื ม
คือเหมือนจะได้ยินคนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ
อืม
ครับ
ก็พยายามถามเขาแล้วก็ถามเขาอีกว่าห้องเนี้ยพี่สามสามอะไรนะ308อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ค่ะ มีอะไรไหมคือมีอะไรไหมในห้องนั้น
ห้องที่คุณจ้ากับญาติญาติพักอยู่เนี่ยนะฮะ 308
ค่ะมีอะไรไหม
ครับ
ก็บอกว่า ไม่มีไม่มีไม่มีตามอยู่เขาก็ไม่ยอมบอกอ่ะ
อืม
คือถามจริงๆพี่งั้นหนูออกตอนนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ บอกเขาก็พูดความจริงก็คือมีคน ตายในห้องนั้น
ในที่สุดก็เฉลย
โอ้โห
ใช่
ในห้องที่จ้าไปพักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
308เนี่ยนะฮะ
มีเด็กโดนไฟคลอกในห้องนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาน้ำมาดับไม่ทันตาย
แล้ว อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปิดค่ะ
อื
แล้ว
ม
แล้วพอรู้ปุ๊บก็ไปไหว้เจ้าที่ไปไหว้เจ้าที่ไปขอพรอะไรอย่างเงี้ยคือมันดึกแล้วอะอยากพักแล้วอะ
ครับ ฮะ
ก็ขอเขาเปลี่ยนชั้นเปลี่ยนชั้น
เปลี่ยนห้องไปเลยเปลี่ยนชั้นไปเลย
เปลี่ยนห้องเลยค่ะ
ครับแล้วตอนนั้นใครเป็นคนบอกเจ้าหน้าที่ผู้หญิงโอเปอเรเตอร์หรือรปภ
บอกคือขอเปลี่ยน
เป็นคนบอกว่า ในห้องเนี้ยมีคนเสียชีวิตมีเด็กถูก
ห้องที่เราพัก
อ๋อพนักงานผู้หญิง
ไฟคลอกตาย อ๋อใช่ไหมฮะพนักงานนี่จากที่พี่ฟังเนี่ยนะครับฟังน้องจ้าเนี่ยนะครับว่ารู้สึกเหมือนโรงแรมเนี่ยจะมีพนักงานไม่มากนะในช่วง
อืม
ไม่เยอะใช
กลางคืนอาจจะกะเป่ลี่ยนกะกัน
ใช่
ในช่วงคืนอาจจะมีพนักงานไม่เยอะละรปภหนึ่งคน เจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์หนึ่งคนสองคนก็เลยทำให้บรรยากาศเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีคนถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเจอแขกเหรื่อที่เข้ามาพักในโรงแรมนี้บ้างไหมฮะ
อืมเจอนะแต่ไม่เยอะอะค่ะไม่เยอะไม่เยอะ
พอ4 ทุ่มก็ห้องใครห้องมัน
ค่ะ
แต่ที่น่าแปลกนะคะพี่วรศาสตร์คือน้องจ้าบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยถือว่าเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดตรังเลย
ครับ
น่าจะมีคนมาพักเยอะๆเนาะน่าจะมี
ใหญ่
อืม
คนคอยดูแลอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตดูได้ว่ามันจะต้องมี
ใช่
อ่า
อะไรสักอย่างนี้
มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่
ใช่คืออย่างแรกเนี่ยเขาน่าจะทำกระจกข้างหน้า
ครับ
ให้ใสอ่ะหน้าอยู่อ่ะ
เป็นกระจกดำก็เหมือนรถติดฟิล์มได้ไหมฮะ
เป็นกระจกใสเนี่ยแต่เป็นคราบน้ำลงมา
อื
อื
มแบบไม่ค่อยสะอาดดูแล้วไม่ค่อยสะอาดอะนะฮะ
เหมือน อืมใช่ ไม่ ไม่ค่อยแต่ข้างในเข้าไปก็สะอาดนะคะพื้นสะอาดสะอาดหมดทุกอย่าง
อืม ครับ
ก็ เป็นประสบการณ์แล้วพอ พออีกวันหนึ่งก็คือไปสัมภาษณ์วิทยุอะไรอย่างเงี้ยไป
ครับ
ไปเรื่อยๆก็ไม่ค่อยได้เจออะไร
อืมก็เจอวันแรกวันเดียวก็คือชั้น 5ห้อง
เจอวันแรก 08
แปดอ่า
3008โอ้โหจะได้ พาพี่วรศาสตร์ไปพัก
พี่เป็นคนกลัวผีนะครับอยากจะบอกว่ามันเป็นประสบการณ์นะฮะมันเป็นประสบการณ์มันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในจิตใจของเราอะนะมันไม่ลืมนะเหตุการณ์ที่มันอะไรที่มันสยองขวัญมันเป็นเรื่องระทึกขวัญอะไรต่างๆพวกนี้มันยากที่จะเอาออกไปจากสมองเรา
ค่ะ แล้วยิ่ง
ใช่
นะฮะ
เป็นครั้งแรกนะคะก็
ครับ
จดจำตลอดชีวิต
แล้วยิ่งโดยเฉพาะเป็นคนที่กลัวอยู่แล้วนะ
อืม
ใช่
ครับ
พอกลัวแล้วพอมาเจอจริงๆกับตัวเองนี่โอ้โหถ้าถึงตอนนั้นถ้าเราเจอแบบนั้นเนี่ยเราก็คุมสติไม่อยู่นะ
อ่า ครับ ก็ใช่โดยเฉพาะในลิฟต์เนี่ยน่ากลัวมาก
ค่ะ น่ากลัวมากมันไม่มีใครอยู่กับเราถ้าลิฟต์ค้างอย่างเงี้ย
นะ ครับ ใช่ฮะเพราะว่าถ้าใครไม่เคยเข้าไปอยู่ในลิฟต์แล้วปรากฏว่าลิฟต์มันมีปัญหาลิฟต์ค้างหรือลิฟต์กระโดดอย่างที่น้องจ้าเล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
คุณจะต้องระทึกขวัญน่าดูเพราะครั้งหนึ่งผมก็เคยเหมือนกัน
อืม
นะฮะที่ว่า
อืม
ลิฟต์กระโดดใช่ไหม
ลิฟต์ค้าง
อ๋อ
ค้างแล้วก็เปิดไม่ออกนะฮะแล้วก็เราก็ไม่มันมืดด้วยไงฮะรู้สึกว่าไฟดับตอนนั้นที่อพาร์ตเมนต์ตอนนั้นพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองพัทยาเนี่ยนะครับปรากฏว่าลิฟต์มันค้างคุณยดาภาแล้วผมก็พยายามจะเปิดออกลิฟต์มันจะมีสองชั้นถูกไหมฮะ
ค่ะ ไป ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อีด้านในเนี่ยเราก็ งัดออกแล้วแต่ข้างนอกมันก็ยังปิดอยู่เพื่อจะขอ
อ่าฮะ
อืม
ความช่วยเหลือก็ได้นิดเดียวใครอยู่ข้างนอกบ้างไหมช่วยหน่อยเหงื่อ
อืม
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
แตกพลั่กใช่ถูกต้องครับ เหงื่อแตกพลั่กเลย
อืม
ไม่มีอะไรเป็นอุปกรณ์ช่วย
แล้วมีกริ่งกด ได้
มันพี่คะมัน
กดแล้วไม่มีใครมาเปิดไม่มีใครช่วย
พี่คะแล้วในลิฟต์อะมันไม่มีบรรยากาศที่แบบทำให้เราหายใจสะดวกมีแอร์อะไรไม่มีเลย
ถูกต้องฮะ มันเริ่มร้อนอบอ้าวไปเรื่อยๆเพราะออกซิเจนมันจะน้อยลงน้อยลงเพราะเราหายใจเข้าไปหายใจเข้ามันก็เริ่มเหงื่อแตกพลั่กทั้ง
อืม
แต่ที่หนูเจอนี่เปิดห้องนะ
ตัวโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณนะฮะในลิฟต์
อ๋อค่ะ
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือกับใครไม่ได้ เหตุการณ์แบบนี้มันจะฝังใจนะ
แล้วออกมาได้
<laughs> ในที่สุดโชคดีฮะโชคดีมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งรปภเดินมาพอดีบอกพี่ลิฟต์มันค้างพี่ไม่รู้เลยเหรอว่าไฟมันดับพี่ไม่เช็คดูเหรอครับว่าคนอยู่ในลิฟต์เนี่ยผมจะตายอยู่ละ
อืม
เปิดเอากุญแจมาเปิดวิ่งไปเอากุญแจลิฟต์มาเปิดมันจะมีกุญแจนะฮะเปิดพอเปิดแล้วมันจะอยู่ครึ่งเดียว
ค่ะ
อืม
ต้องปีนขึ้นมาอีกนะฮะคุณผู้ชมปีนขึ้นมาอีกมันอยู่ครึ่งเดียวอยู่ในลิฟต์ประมาณ45นาที
โอ้
ถือว่านานมากนะครับ
ค่ะใช่เกือบชั่วโมงนะคะ
ใครที่ไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้จะรู้สึกว่ามันนานมาก
อืม
มันเป็นเหตุการณ์ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้รู้สึกว่าแต่ประสบการณ์ของน้องจ้าเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับรวมถึงศิลปินท่านอื่นๆด้วยนะมี
อืมอืม
ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างจะมาก เพราะตามโรงแรมต่างๆเนี่ยเขาบอกบางทีมีคนตาย
ค่ะใช่
อืม
มีคนเสียชีวิตอะไรต่างๆมีเหตุการณ์แบบระทึกขวัญมี
ฆ่าตัวตาย
แต่จะ
เหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นอยู่เรื่อย
แต่จากที่เราทราบมาเนี่ยทุกโรงแรมอ่ะส่วนใหญ่มีเรื่องอย่างที่พูด
ๆครับ ครับผม
คือมีการเสียชีวิตการถูกฆาตกรรม
ฮะ ครับ
ใช่
และก็มีวิญญาณ
ค่ะ
อยู่ณที่ตรงนั้นแต่
อ่า อ่า
เขาปิดกัน
เขาก็จะปิดข่าว
นะคะ
อ่าปิดกัน
หรือบางสถานที่ก็อาจจะ เชิญคนที่ทำพิธีเป็นทำพิธีได้นี่นะครับก็มาทำปัดรังควานบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น
ค่ะดีขึ้น
แต่ในสมัยก่อนเนี่ยแน่นอนก็บอกโรงแรมผีสิงผีดุผีเฮี้ยนเนี่ย
ค่ะ
อืม
จะเยอะมากเพราะเมื่อก่อนนี้ด้วยความที่ยังไม่เจริญทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
นะครับทำให้วิญญาณเนี่ยสามารถแสดงออกมาเป็นรูปธรรมได้ชัดเจนไม่เหมือนกับสมัยนี้
อืม อืม
นะฮะเรื่องราวเหล่านี้ก็จะเจริญลางหายไปนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อนที่น้องจ้าจะต้องเดินทางไปโปรโมทเพลงตามคลื่นวิทยุวันนี้
อืม
ค่ะ
หลายๆคลื่นในพัทยาเตรียมฟังรวมไปถึงที่สัตหีบด้วย
ค่ะ
ระยองในบริเวณใกล้เคียงในภาคตะวันออกนี้นะครับ
ระยองไปมาแล้ว
ไปมาแล้วใช่ไหมฮะเอาละครับฝากอะไรกับคุณผู้ฟังครับ
อืม
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยค่ะเข้ามาก็อบอุ่นมากๆก็ขอบคุณอบอุ่นมาก
ค่ะ อบอุ่นมากเลย
รายการ
เลย
<laughs>
<laughs> ก็ขอบคุณรายการล่าลี้ลับนะคะที่ให้น้องจ้าได้มาพูดประสบการณ์
ค่ะ
คือเป็นต้องใช้วิจารณญาณหน่อยคือ
ใช่
อืม
บางคนอาจจะคิด
ครับ บางคน
เองหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นความเชื่อนะคะ
ฮะ
ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสได้เข้าพูดคุยในรายการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงทางบ้านด้วยที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีกับเพลงรอง้ออัลบั้มชุดแรกนะคะทำให้น้องจ้ายืนอยู่ในวงการนี้ได้อย่างภูมิใจในวันนี้แล้วก็ตั้งใจทำผลงานเพลงคุณภาพอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดมาแล้วจ้านะคะกับเพลงลบไม่ได้แล้วก็ซากดอกรักค่ะก็ต้องฝากด้วยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือน้องจ้า
ชาลินีค่ะ
ชาลินีครับผม